วันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำพิพากษาให้จำเลขทั้งสองล้มละลายและกำหนดนัดไต่สวนจำเลยทั้งสองโดยเปิดเผยณศาลจังหวัดชัยภูมิคดีหมายเลขแดงที่ล. 4939/2560 ศาลล้มละลายกลางกองบังคับคดีล้มละลาย 6 กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมโดยประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่าด้วยคดีเรื่องนี้ศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 ให้นายอนันต์ดามาพงษ์ที่ 1 นางอรุณีดามาพงษ์ที่ 2 จำเลยล้มละลายตามพระราชบัญญัติล้มละลายพุทธศักราช 2483 ผู้ล้มละลายที่ 1 ไม่ปรากฏอาชีพผู้ล้มละลายที่ 2 ไม่ปรากฏอาชีพอนึ่งศาลล้มละลายกลางได้กำหนดนัดไต่สวนจำเลยทั้งสองโดยเปิดเผยณศาลจังหวัดชัยภูมิในวันที่ 19 เมษายน 2564 เวลา 9 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้แล้วมีสิทธิไปฟังการไต่สวนและซักถามจำเลยทั้งสองที่ศาลได้หรือจะมอบฉันทะเป็นหนังสือให้ผู้หนึ่งผู้ใดไปแทนก็ได้ประกาศณวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2564 ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้2บุคคลนามสกุลดังล้มละลาย